ลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็ลดความอ้วนนะคะ แถมยังดีต่อสุขภาพ อย่าลืมเลยค่ะ สมุนไพรชนิดนี้ เชื่อไหมคะ ทุกวันนี้หลายคนพยายามที่จะหาผัก หรือเรียกว่าเป็นสมุนไพรไทยแบบโบราณนะคะ ที่ปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพ วันนี้ล่ะค่ะ พี่ปลาจะมาแนะนำมะระขี้นก ที่เราชอบทานกันกับอะไรคะ น้ำพริกมีประโยชน์อย่างไร ตามพี่ปลามาเลยนะคะ โอ้คงเห็นด้วยกับพี่ปลาใช่ไหมคะ ถ้าจะพูดว่ามะระเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความขม ในส่วนของบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะในต่างจังหวัด เราจะเห็นว่านิยมมากินอยู่นะคะ คือมะระจีนและก็มะระขี้นก ในส่วนของมะระจีนนั้นนิยมนำมาปรุงอาหารจำพวกแกงจืด ผักแล้วก็เชื่อไหมคะมะระขี้นกเราก็นำมาลวกบ้าง กินสดๆบ้างกับน้ำพริกต่างๆ แต่ก็มีหลายคนที่กลัวความขมของมะระจนไม่กินเลย ยิ่งเป็นมะระขี้นกนั้นขมมากเลยค่ะ เรียกว่าที่เราเคยได้ยินค่ะ หวานเป็นลมขมเป็นยาคือมะระเลย มะระขี้นกนั้นมีประโยชน์ทางสมุนไพรอย่างมาก เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างที่พี่ปลาบอกความขมเป็นยา ข้อที่1เขาก็เชิญเลยใช้ในเรื่องของการ ลดน้ำตาลในเลือดและก็ต้านเบาหวาน บอกเลยนะคะมะระขี้นกมีประโยชน์มากเลย และความขมของเขาเนี่ยช่วยในเรื่องของการที่ทำให้น้ำตาลของเราไม่เพิ่มมากขึ้น แล้วมีกลไกการออกฤทธิ์หรือประโยชน์อย่างไร มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ อย่างที่พี่ปลาบอกในมะระขี้นกมีสารหลายชนิดที่ต้านเบาหวาน และมีหลายกลไกที่ออกฤทธิ์ต้านเบาหวานได้แก่ เสริมการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อน ลดการสร้างน้ำตาลจากตับ เสริมการเผาผลาญน้ำตาล เพิ่มความไวต่ออินซูลิน เพิ่มความทนต่อกลูโคส นอกจากนี้ยังยับยั้งการหลั่งกลูโคสในลำไส้เล็ก และยับยั้งเอนไซม์กลูโคไซเดสอีกด้วย พี่ปลาอยากจะบอกนะคะ มีการศึกษาค้นพบว่า น้ำคั้นจากผลมะระขี้นก มีฤทธิ์ต้านเบาหวาน ในสัตว์ที่เขาทดลอง แล้วก็ชะลอความผิดปกติของไต การเกิดต้อกระจก การเสื่อมของเส้นประสาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ความขมนี้ก็ทำให้เราเนี่ยช่วยลดในเรื่องน้ำตาลในเลือดได้แนะนำมากเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากให้มีน้ำตาลในเลือดสูง ทานมะระขี้นกค่ะ ก็ทานกับน้ำพริกจะเกิดประโยชน์มากๆ 2. ลดน้ำหนักหรือลดความอ้วนหัวนี่ดีมากเลย พี่ปลาบอกเลยนะคะ นอกจากคุณสมบัติในการช่วยลดน้ำตาลในเลือดแล้ว การรับประทานมะระขี้นกเป็นประจำ จะมีผลต่อการย่อยของไขมันในร่างกาย ช่วยให้ไขมันถูกย่อยได้ดีขึ้น ก็ช่วยลดความอ้วนได้ดีเลยค่ะ สาวๆคงชอบเลยใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 บำรุงสายตา ตอนนี้พวกเราต้องใช้สายตาในการทำงานมาก เชื่อไหมคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราต้องดูแลและบำรุงให้ดี ในขณะเดียวกันที่เบต้าแคโรทีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ส่วนหนึ่งมันสามารถเปลี่ยนไปเป็นวิตามิน A ซึ่งวิตามิน A มีฤทธิ์ต่อระบบประสาทตา กินแล้วช่วยบำรุงสายตาแก้ตาฟาง ช่วยถนอมสายตา ป้องกันโรคที่เกิดขึ้นกับดวงตา ซึ่งการที่จะให้วิตามิน A ออกฤทธิ์ได้นั้น จะต้องนำมะระขี้นกไปต้มให้สุกเสียก่อน แล้วก็ราดด้วยกะทิแต่ไม่ราดก็ได้นะคะ เราก็ทานกับน้ำพริกเลยมันจะอร่อยมาก เพราะว่าวิตามิน A จะละลายในไขมันไม่ละลายในน้ำ หัวกะทิมีไขมันมาก ทั้งยังเป็นไขมันชนิดดี วิตามิน A จึงออกฤทธิ์ช่วยระบบประสาทตาระบบการมองได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ ข้อที่ 4 มีสารต้านอนุมูลอิสระ ส่งเสริมสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็ช่วยชะลอวัย อยากจะบอกเลยนะคะว่ามะระขี้นกมีคุณค่าทางอาหาร เพราะก็มีวิตามิน A ไนอาซิน และมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ มีเบต้าแคโรทีนค่ะ ทำหน้าที่สำคัญในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องและบำรุงเซลล์ให้แข็งแรงสมบูรณ์ เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย ช่วยต่อต้านและป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง อีกทั้งยังช่วยยับยั้งโรคต่างๆได้ด้วย บำรุงผิวพรรณช่วยให้ดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะสุดยอดเลยค่ะ อย่างนี้สาวๆได้ยินก็คงต้องชอบที่อยากจะทานมะระขี้นกขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เรียกว่าลืมความขมไปเลย ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish ที่เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเราฟังประโยชน์ของมะระขี้นกกันต่อเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูสรรพคุณทางยาของมะระขี้นกเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่าผลของเขาจะมีรสขมเย็นจัดใช้แก้ร้อนใน กระหายน้ำทำให้ตาของเราสว่างแก้บิดตาบวมแดง แผลบวมเป็นหนองฝีอักเสบ แล้วก็ผลแห้งที่ใช้รักษาโรคหิดสำหรับเมล็ดเชื่อไหมคะว่าบำรุงธาตุและก็บำรุงกำลังค่ะ ส่วนใบก็แก้โรคกระเพาะบิด แผลฝีบวมอักเสบขับพยาธิดอกก็รสขมค่ะ โอ้โห ใครทานแล้วต้องว่าขมมากเลย ใช้แก้บิดได้ ส่วนรากนะคะ เขาจะมีรสขมและก็เย็นจัด ก็ใช้แก้ร้อน แก้พิษ บิดถ่ายเป็นเลือด แผลฝีบวมอักเสบแล้วก็ปวดฟัน เถาของมะระขี้นกนะคะ เขาจะมีรสขมเย็นจัดใช้แก้ร้อน แก้พิษ บิดฝีอักเสบแล้วก็ปวดฟัน ในเรื่องของตำรับยา โอ้โห นี่คนเขาใช้กันเยอะนะคะ ถ้าแก้ร้อนในกระหายน้ำ เขาก็จะใช้ผลสด1ผล ขูดไส้ในออก หั่นฝอยต้มน้ำดื่ม แก้ไข้ที่เกิดจากการกระทบความร้อน ใช้ผลสด1ผล ควักไส้ในออก ใส่ใบชาเข้าไป แล้วก็ประกบกัน นำไปตากแห้งในที่ร่ม รับประทานครั้งละ 6-10 กรัม โดยต้มน้ำดื่ม หรือชงน้ำดื่มต่างชาก็ได้ค่ะ และในเรื่องของแก้บิดเฉียบพลันก็จะใช้ดอกสด 20 ดอก ตันค้ำนำน้ำมาผสม น้ำผึ้งพอสมควร บิดถ่ายเป็นเลือดแล้วก็เพิ่มข้าวแดงเมืองจีนไปนะคะ ที่เขาใช้กัน ผสมน้ำสุกรับประทาน หรือถ้าแก้บิดถ่ายเป็นมูกเลือด หรือเลือดก็ใช้เถาสด1กำมือ แก้บิดมูกใส่เหล้าต้มดื่ม แก้บิดเลือดให้ต้มน้ำดื่มนะคะ แก้ปวดฝีเขาก็จะใช้ใบแห้ง บด เป็นผงชงเหล้าดื่ม แก้ฝีบวมปวดอักเสบ ใช้ใบสดตำคั้นเอาน้ำทาบริเวณที่เป็น หรือใช้รากแห้งบดเป็นผงผสมน้ำพอก แก้ปวดฟันก็ได้ด้วย ก็ใช้รากสดตำพอก ถ้าขับพยาธิก็ใช้ใบสด 120 กรัม ตำคั้นเอาน้ำดื่ม นอกจากนี้ยังใช้เมล็ด 2-3 เมล็ด รับประทานขับพยาธิตัวกลมค่ะ พี่ปลาบอกยอดเยี่ยมมากเลย ส่วนแก้คันแก้หิดและโรคผิวหนังต่างๆ ใช้ผลแห้งบดเป็นผง ใช้โรยแผลแก้คันหรือทำเป็นขี้ผึ้ง ใช้ทาแก้หิดและโรคผิวหนังต่างๆ การเตรียมน้ำคั้นจากผลมะระขี้นกขนาดที่ใช้ต่อวัน ผลสด 100 กรัม นำมาผ่าครึ่ง ใช้ช้อนกาแฟขูดไส้ในและเมล็ดออก หั่นเนื้อผลเป็นชิ้นเล็กขนาดกว้าง 1 เซน ใส่ในเครื่องปั่นแยกกากจะได้น้ำมะระเนี่ยประมาณ 40 มิลลิลิตร เรียกว่าดื่มหลังอาหารเช้าเย็นเลยค่ะ การกินมะระจีน ถ้าเป็นผลแก่ก็ต้องนำมาคว้านเมล็ดออกถูกไหมคะสำหรับลดวิธีความขมของมะระขี้นกเราทำอย่างไรเอ่ย เราก็ทำได้ด้วยการต้มน้ำให้เดือดจัด ใส่เกลือประมาณหยิบมือ แล้วลวกมะระในน้ำเดือดสักครู่ก็จะทำให้รสความขมของมะระลดลงไป และยังมีผลสีเขียวสดน่ารับประทานด้วย เห็นไหมคะ ถ้าเราอยากให้มะระขี้นกเนี่ยลดความขมลง พี่ปลาก็แนะนำวิธีมาให้แล้ว ลองไปทำดูนะคะ มะระขี้นกมีประโยชน์มาก และที่สำคัญคือการที่เรารับประทานกับน้ำพริกเราจะเห็นเลยว่ายอดเยี่ยมจริงๆ อย่าลืมนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ในเรื่องของมะระขี้นกสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยค่ะ ข้อห้ามใช้พี่ปลาบอกเลยนะคะ อย่างที่บอกเสมอ เหรียญมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทานอะไรเนี่ยเราต้องรู้ด้วยว่า ถ้าทานมากไปหรือสิ่งที่เราควรระมัดระวังในสมุนไพรหรือพืชผักเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ข้อห้ามใช้สำหรับมะระขี้นกนะคะ พวกที่เป็นม้ามเย็นปร่อง กระเพาะเย็นปร่อง เมื่อรับประทานเข้าไปจะเจียนถ่ายท้องแล้วก็ปวดท้องได้ต้องระวังค่ะ นอกจากนี้มะระที่สุกแล้วจะมีสารซาโปนิน ในปริมาณมาก การรับประทานอาจทำให้มีอาการอาเจียนท้องร่วงได้ และทำให้ถึงขั้นเสียชีวิต เพราะฉะนั้นต้องระวัง แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ก็ไม่ควรทานมากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายขึ้นมาได้ อันนี้ต้องระวังค่ะ เพราะฉะนั้นเรารู้คุณค่าทางอาหารของมะระขี้นกแล้วบอกเลยว่าเป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยค่ะ นอกจากจะดีต่อสุขภาพ บำรุงสายตา ลดและป้องกันโรคเบาหวานได้ดีแล้ว เชื่อไหมคะมะระขี้นกถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสม จะทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ พี่ปลาบอกว่าเป็นสมุนไพรของไทย ที่เรียกว่ามะระขี้นกเป็นสมุนไพรของไทยชั้นเยี่ยมมากๆเลย อร่อยนะคะ ถึงแม้จะขมหวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ